โอ้ สบายดีทุกคน สบายดีตอนนั้น อ่าตีหนึ่งเนาะตีหนึ่งตีสองตอนนี้เอา เลิกงานแล้วเลิกงานกับพี่ตูนคือเก่าไปกับพี่ตูน <laughs> ตอนนี้เอาสิพาทุกคนไปตลาดเนาะไปช่อยจุไปซื้อจุมาซอย นะพี่น้องตอนนี้ก็ถือว่า ตีหนึ่งอย่าเข้าตีสองเลยเนาะหลังจากเลิกงานแล้วก็ อ่าทางงานอ้ายเพิ่นก็คือว่าอยากช่อยจุว่าท่านสามสิบกี่พอตับเนาะพี่น้องเนาะแต่ตอนนี้ก็แม่นเฮากำลังขี่รถไปตลาด ไปหาซื้อ ซีนมาจุเนาะซื้อจากโลกินสามคนมื้อนี้เนาะ ตอนนี้ก็เฮากำลังเดินทางไปเนาะพี่น้องไปเบิ่งอยู่ตลาดนำกันว่าเพิ่นขาแล้วบ่เนาะช่วงนี้ โอ้ทรงผมใหม่ <laughs> จับทรงทหารตำรวจพี่น้องเอ้ย คือบ้านเฮาเอิ้นว่าเด็กคุกเด้ ตอนนี้เฮาก็ขับรถ สอนทางเลยเนาะเพราะว่า มันไกลบ่มีทางเว้นทางเว้นไกลได้ไปเลี้ยวไกลเนาะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นหน้ามหาลัยขอนแก่นเลย โอ้มหาลัยใหญ่จังมือเฮาไปหาเลาะเนาะ เขาเลาะเบิ่งมหาลัยเขาเจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวจะพาเขาไปเบิ่ง
เอออันนี้ก็เลาะตามเส้นทางก่อน พาทุกคนไปเบิ่งตลาดเลยเนาะตลาดขายเนื้อขายสิ้นอยู่ทาง ไทยเฮาทางขอนแก่นเนาะพี่น้องเนาะว่าสิเป็นแบบใด <coughs> อากาศก็เย็นแห้งเนาะกลางเว้นบัดฮ้อนกลางคืนบัดหนาวพี่น้องเอ้ย พี่ลึกว่าเย็นพี่ลึกว่านั่นนี่ เพราะว่ามันทางเว้นมันก็ไกลเนี่ยเนาะเราก็เลยย้อนสอนเนาะ บรรยากาศ ตีหนึ่งตีสองเนาะเย็นแห้งขนาด หัวก็อยากโหลดเนี่ยเย็นหัว <laughs> คือฮอดแล้วบ่ได้ฮอดแล้ว โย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  อันนี้ได้ <coughs> ฮอดตลาดแล้วทุกคน ตอนนี้ก็แม่ค้ากำลัง วุ่นเนาะโอ้โห โอ้โห
ตั้งลงตั้งงานเนาะ
แม่ค้ามันก็ตั้งร้านแล้ว <coughs> เออใส่เนาะหั่นเนื้อบัดนี้ สะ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  อ้ออ้ออ้อ
ตอนนี้นะครับ
ให้ ที่เก่าที่เดิม
เนี่ย
<laughs> โอ้คุณยายก็ขายกาแฟแต่เช้าแท้ <laughs> เย็นคัก เย็นคักเย็นคักนี่ฮอดแล้วทุกคน ร้านขายเนื้อเนาะ โอ้ขนมน่าแซ่บแท้นี่ <coughs>
อืมครับ
อันนี้โห โหตัวจุโห
อืม อันอันเนี้ยจูคือเราได้ทำไม
อ่า ซอยจุซอยจุ
อืม
ว้าโถ
เออช่วยจู
ห่าน เจ้าเก่าเจ้าเดิม
เออ
<laughs> เจ้าเก่าเจ้าเดิมสองสามเทื่อเด้เนาะมาซื้อเนาะ
เออ เออมาซื้อแต่อยู่นี่เลย
ขาประจำเลย อันนี้ก็เอิ้นว่า
อันนี้
คะน้าหนา
เอาข้างหน้าหนาไปเลย
นี่คะน้าหนา
โอ้
คะน้าหนา ใส่ไว้นี่ ล่างผักปิ้งสุดยอดเลย
นี่วะ
อันนั้นจะเป็นชิ้นขาลาย
เอาเอาข้างในเข้าไป เอา
เฮ้ยบ่เอาบ่บ่เอาเอาเอาแต่ผักขี้ริ้วแล้วก็ตับแล้วก็ชิ้นพอสามอย่างพอนะ
เอา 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 เออ สามอย่างก็
อ่า อันนี้เราอยู่ห้านซีนแล้วนะทุกคนตัวนี้ซีน ห่านเนื้อ
เอามื้อนี้เอาโลนึง
เออเอาโลดเดียว
เอาโลนึง เอา ข้างในหลายกว่าเนื้อได้ไอ้เอาไปจุ เออ
เครื่องในก็พอดีโลดเอาทอทอกันเอาแต่มันแต่เครื่องในหลายก็บ่แซ่บเอาทอกันโลดเออ
นี่ เนื้อมันหลายโพดเนาะ
น่ะเนื้อหลายเอาไม่มีอัน
อืม อืม
ตับยอก็เบิดบ่
อืม
อ่า
เอาเนื้อหน่อยกว่านี้มั้งเราจะเอาไปจุเนี่ยเพื่อไอ้
เออไปจุมันมันตับก็ขึ้นหน่อยแท้เบิดเท่านี้บ่
เอา เอาเนื้อหน่อยกว่านี้ได้ปะ เออผม
<laughs>
ว่าว่าจะเอาไป จุนี่
อ่า
อืม เออเออ เออเนื้อ
อ่า
เนื้อ
<laughs> ยามันหน่อยเนาะ <laughs> มันหน่อย เพราะว่ากันมันหน่อยเพราะว่าตัวหนึ่งมันน้อยน้อยหนึ่ง
เออเอา
อ่า
ไปไปอยู่กันยังไง
อ่าโอเค ตัวสามร้อย
เออตามเลย
ไป
แล้วก็
ย่าง ไปหาเราซื้อ อันนี้ก็ได้ ซื้อฝักซื้อฝักอันนี้ปลาทู
ผมมันซื้อ
ฮะ
มันซื้อได้หลายเจ้าเนาะ
เออ เพราะว่า
เมียนครับเนี่ย
จุ <laughs> ตอนนี้ไปหาเลาะซื้อผักก่อนหาเลาะซื้อผักก่อนพี่น้องได้แล้วโลนึง สิ้นจุโลนึง ไปหาเลาะซื้อผักก่อนเนาะ ตอนนี้เพิ่นกำลังลงตลาดนะทุกคนพออันนี้เป็นตลาดสดเนาะตลาดขายผัก ให้แม่เพิ่น แม่แบ่งเลยแบ่งรวมกันเลย
เออ
อ่า เอาไปเมื่อนั้นมันหลายเกินแล้วกินบ่เบิด นั่นซีดหลอดเนาะ
ฮะ เขาจะให้เลยเรื่อง
ได้แล้วเออ ตอนนี้กันแล้วนะทุกคนได้แล้วเดินทางกลับไปเนาะไปถากินน้ำกันเลยเนาะ ซีดโลหนึ่ง ตอนนี้เราก็จะออกจากตลาดแล้วเนาะ สบายดีพี่น้องสบายดีคือเก่าเนาะตอนแรงมาฮอดแล้ววันนี้เนาะตอนนี้ก็เฮามากินอยู่ห้องเนาะกินอยู่ห้องเพราะว่าแขกเพิ่นก็ยังพันเมื่อได้ก็ อ่าอีกอย่างหนึ่งก็อากาศมันเย็นเนาะพี่น้องต้องมากินอยู่ห้องนี่ก็มีอัน หมอฮ้อนน้ำเนาะผู้ใดมักดิบก็กินดิบมักสุกก็กินสุกเนาะอืม
อยู่กันเท่านั้นวับเลย
อืมนี่ จุเอาโลหนึ่งโอ้ยสุดยอด เอาอ้อนนี่สามสิบกีบห่อตับนี่ลองรถ
เออลองลองดูกันนะ
มามาพี่น้องกินได้บาทนี่
ป๊าดนี่
ว้าย ตอนนี้ก็ตีสองแล้วเนาะมาแต่โฮงใหม่ๆเลย เสียดายแต่มันโบแมนงัวแบบงัวกี่บ้านเฮาเนาะ
แม่น
มันจะหลายมันจะเป็นงัวพันธุ์นั่นนี่
แม่นอยู่พินจังว่าพัน
งัวพันธุ์งัวเอองัวพันธุ์ เอาสามสิบกี่ห่อตับเอาเฮ็ด
ว่า
จดจดเลย
ขอขอเฮ็ดตัวนี้ก่อนเลย
เอาให้พี่เป้ตัวหนึ่งมันมีสองตัวนะ
มา
เออเอา
โอ้ย แต่ผิดหวังไปซื้อโอ้ยเขาง่ายหน่อย
เออ เพื่อนให้ ตับมีค่านี้แหละทุกคน
อืม
ตับ <laughs> ตับหน่อย
อืม
ครับบ่หลาย
เออตับโบราณเรื่องข้าวเหนียว กินดีกว่า เอาจิจุ่มมาดอก
เดี๋ยวนะ
ข้าวเหนียวพอเอา อ่า นี่ เอาจิกินจุ่มมาเด้อเจ้ากินเลือดจุมา
อืม
นี่นี่นี่ยอมันทั้งพื้น
อืม
นี่ นี่ยอยอมันคัก
น่ะลองเลย
มามาพี่น้องกินกันตอนดึกเนาะ นี่ งัวกับงัวขุนเนาะงัวขุนงัวนะ
อยู่ข้างนอกทางบ้านเนาะ
บอกคืองัวกี้งัวธรรมชาติบ้านเขาเลย
ลอง มันขม บาดคอเลย
อืม
อันนี้ผมบ่ดีแล้วนี่เนาะผม
อืม
แม่นพอดี
หมอมาเนี่ยเออนั่น
นี่ใส่เบิ้ลใส่เบิ้ลนี่แซ่บ ขมได้อยู่
ตัดจะโลกกระเปาะ
อืมแบบ จักแซ่บบ่แซ่บงาดหมดมือกันน่ะ
อืม
งาดจริง
เอาข้าวเหนียวลงน้ำมันหล่นคล่องบด
ยึดยากเลยลงไปบ่
อืม คือลงก็มันคือ ขึ้นเอาตรงนี้มา
หยุมลงรถ มือหยุมลงรถ
อืม เออ อยากเลยดำเพราะว่ามันเป็นงัว
งัวเขาจะขุนเอามันเลย
งัวขุนงัวน้ำมันมันหลายเป็นน้ำมัน
มีแต่มันเนาะ
น้ำมันมันหลาย
อืมเสียงพระเจ้าปั่นสล็อตอืม
นะ
บ่แม่น
ดัง
เดี๋ยวหมอมาเรียกให้แล้ว
อืม
ไป
คืองัวก็อย่างหยาบเลยนะ
กินดังเนาะบ่
แบบมันบ่ชำนาญมา
เออบ่คือมัน
เครื่องในมันเบิดบ่เลย อันตัวเครื่องใน
ไม่ใช่นี่เลย
อืม
บ่
มันบอก
มันมา แต่นั้นเขา
ตับมาคันนี้นะ
แต่นั้นเขาซื้อไว้แล้วสินะเขาไว้ให้เขาซื้อแหละเนาะ เขาเลยบ่ให้เด้
ว่ามันได้น้ำหมดหลายเนาะ เมื่อนั้นก็นั่งตาเบิกลายนึงเขากินจีหาคนเมื่อนั้นเลย
เออ เออคนละตอนบ่ล่ะ
หน่อยแห้งเลยตับ
หืม
ยายนั่งกินสองคำ กินได้ไหม
กินอยู่
เออ
เอาเด็กหอบจีแจ้งแล้วเนี่ยกินแล้วก็นอน <laughs> หลังเลิกงานเนาะหลังเลิกงาน หิวเข่าเนี่ย มันนี่กินแบบอัน หมอฮ้อนเนาะ
ข้างนอกก็ยังบ่ยากคนอยู่บ่
ฮะ
อากาศข้างนอกก็
โอ้
เย็น
หนาวอีหลีเลย
เย็นสบายเลย
หมอไม่ลง
กลางเว้นบัดฮ้อนกลางคืนบัดหนาวไม่น้องเอ้ย
หยังข้าวเผา
อืมของเขาคุยแล้ว กินอยู่ห้องกินอยู่บนนอนมาเนี่ย <laughs> คืองออยู่หมดจะมาจึก <laughs> ระวังคุกเอากันนะเด้อ
บ่มาหรอกเฮาปะหนังมาสัวอยู่ ขอทุกคนเนี่ย
ข้างนอกมันหนาวเนาะ
จำแจ่วเพียบเออมื้อนี้พอดีกินแจ่วเนาะ บุกขมแห้งมื้อนั้นขมจนหมาดคอเพื่อ
เออ
มันเสื้อใส่เสื้อแอลกอฮอล์พร้อมบ่วะ
จ้ะ
แอลกอฮอล์ เสื้อแอลกอฮอล์อย่าง
มัน คือแอลกอฮอล์เนี่ยเป็นเครื่องเนี่ย
เออคือเขาห่อ <laughs> เครือเขาห่อเหมือนเครือแอลกอฮอล์
อืม
อืมเป็นเครือเขาห่อเอาจุ
อืม
ไฟเบิดบ่
ไฟเบิดแหละ
เบิดแล้วเอาใส่ไหม
เนาะนี่ดิมาอะไร
มันเพราะว่าน้ำมันมันหลาย
แม่น มันเมื่อไหร่
น้ำมันมันหลายเอาอันจุ่มน้ำ อ่าเห็นบ่
มันสุกแล้วบ่เนี่ย
คือตัว
แบบแล้ว พอดีงามโลนึง
เป็นแซ่บเนาะ
หลายอยู่เนาะโลนึง
เอาหลบก็เลย โลละสามร้อยพี่น้องทั้งนี้บ้านเฮาละโลสองร้อยเนาะ ลื่นลื่นอยู่ร้อยนึง
แม่นอยู่บ้านอยู่ทั้งบ้านแม่นร้อยห้าสิบสามร้อยห้าสิบบ่
อยู่บ้านเฮาโลละแสน แต่เป็นงัวธรรมชาติงัวบ้านเฮาเลย
แต่นี่ ว่าขุน
ว่าเขาเลี้ยง
อยู่ทางนี้มีแต่งัวขุนไปเนาะ
ว่าเลี้ยงเอาเนื้อมันเนาะแม่นบ่
งัวเลี้ยงเนื้องัวขุนงัวกินเฟืองกินนั่นอยู่เลยบอกนะ บ้านเฮาเหมือนยังปล่อยธรรมชาติเด้อ
กินหัวอาหารนั่นแหล้วมันมีเนื้อเนาะ
งัวบ้านเฮางัวปล่อยธรรมชาติเด้อกินเอือดกินเกลือคัก คันยามบุญกับพูดละพันบาท
นี่งัวพัน
อืม
คุมื้อมีแต่เลี้ยงหมูเนาะทั้งบ้านก็ได้เนาะ
งัวเทศ
บ่ค่อยเนื้อ งัวเนื้อเลย
แต่มาเกี่ยวเกี่ยวบ่ได้หยาบเพิ่น
เรียบเรียบเลย
โอ้ย
หยาบเลย
หยาบ
เอาลงหมดเอาลงหมดน่ะ
หยาบเพิ่น
บ่มีผู้นั้นกินหรอก
หยาบแห้งพี่น้อง เอาไปมากินยากมันหยาบเพราะงัวอย่าไปงัวเถานะ งัวเถามันน้ำมันมันหลาย
เออ มันคืออะไร
บ่เบิดย่ำค่อยบ่
เอาละพี่น้องตอนนี้ก็ ฮอตโค้งสุดท้ายแล้ว
เอาลงหมดนะ
ใกล้อิ่มแล้วก็จะได้ปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะ
ย่างเฮ็ดน้ำตกเนาะแซ่บอยู่เด้
เออ มีแต่ว่า
มันมัน
พ้อกันคลิปหน้าทุกคนเพราะว่าคลิปนี้ก็ใกล้สิเบิดแล้วสิเนาะ <laughs> มื้อนี้ซื้อมาโลนึงเนาะมื้อหน้าก็อย่าว่ากันใหม่พี่น้องเมื่อมีโอกาส เออ มีโอกาสมีเงินพร้อมแล้วเนาะ <laughs> แค่ดอกเออแค่ดอกเงินพี่เป้ก็จะออกแล้วเงินพี่เป้พี่ทุนก็จะออกแล้วเนาะแต่ว่าคลิปนี้ก็ได้จบเพียงเท่านี้พี่น้อง
วันที่เศร้า
พ้อกันคลิปหน้าทุกคน
<laughs> ก็ไว้
สบายดี
เอาตั้งเบิ่งนี่ละ
อืม สบายดีไหม
อิหยัง
ลากันจังหน่อยไหม
สวัสดี
เอาลาลาเด้อพี่น้อง
ลาเลยเด้อครับ
อืม
อืม
อืม